6 คำที่ไม่ควรพูดกับคนรัก คำที่ 1 ใช้คำหยาบคาย ไม่ว่าจะทะเลาะกันรุนแรงขนาดไหน ก็ไม่ควรพูดหรือด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายใส่กัน มันจะทำลายความรู้สึกดีๆ ที่สร้างมาด้วยกันทั้งหมด คำที่ 2 อย่ามายุ่ง ไม่ว่าเราจะอารมณ์เสียหงุดหงิด หรือเหนื่อยล้าจากการทำงานขนาดไหน ก็ไม่ควรพูดคำนี้กับคนรัก เพราะเขาอาจจะเฝ้ารอเรามาทั้งวัน เป็นการทำร้ายจิตใจ ทำให้เขารู้สึกแย่ คำที่ 3 อะไรหนักหนา น่ารำคาญ คนรักอาจจะจุกจิกเอาใจใส่เรามากเกินไป จนทำให้เรารู้สึกรำคาญ เลยเผลอหลุดคำนี้ออกไป แน่นอน คนฟังต้องรู้สึกน้อยใจ ถ้าเป็นคนคิดมากด้วยแล้วก็ เขาอาจจะเลิกใส่ใจเราไปเลยก็ได้ คำที่ 4 ทำไมไม่ดีเหมือนคนนั้น เอาคนรักไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ทำให้เขารู้สึกแย่ และถือว่าไม่ให้เกียรติกันด้วย คำที่ 5 เอ่ยถึงแฟนเก่า อย่าพูดหรือเอ่ยถึงแฟนเก่า ถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนกันแล้วก็ตาม เพราะมันแสดงให้เห็นว่ายังมีเยื่อใยต่อกัน อาจจะทำให้เรากับคนรักทะเลาะกันซะเปล่าๆ คำที่ 6 พูดคำว่าเลิกบ่อยๆ พอมีปัญหากันทีไรก็บอกเลิก พูดบ่อยๆ เขาก็คิดว่าเราอยากจะเลิกกับเขาจริงๆ เกิดวันหนึ่งเขาเลิกจริงๆขึ้นมา เราเองนั่นแหละที่จะเสียใจ คำพูดเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่สั่นคลอน ถ้าเรายังไม่ยอมปรับตัวแล้วก็ชีวิตคู่ไปไม่รอดแน่ๆ